จะไปเดี๋ยวใจเย็นเราขอซื้อน้ำก่อนนะอย่าเพิ่งไปโอเค300จ่ายไปเลย แล้วก็เราต้องวาร์ปไปที่ที่เราจะเปิดนะครับเดี๋ยวคือตอนนี้คือคนไฮฟาตุยกันมากเพราะว่าโอ้โหฟาตุยเด็ดๆทุกคนบอกเลย ผู้หญิงก็ชอบผู้ชายผู้ชายก็ชอบผู้หญิงประมาณนั้นนะ คือแบบแต่ละคนคือแบบสุดอะโอเค เราสูตรเดิมนะครับนั่นคือน้องคลีน้องคลีโลกมาช่วยพ่อหน่อยนะลูก ถึงพ่อจะไม่ได้เล่นหนูแต่พ่อก็ยังรักหนูนะลูก พ่ออุตส่าห์เปิดลูก C1 เลยนะลูกC1 อะไรอะ C2 เลยนะลูกรักขนาดไหนคิดดู น้องต้องกินน้ำน้ำเป็นความโชคดีอยู่ไหนจ๊ะ จัดไปเลยลูกพ่อให้ สิทธิ์แห่งความโชคดีให้หนูเลยลูก โอเคกินแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคกินแล้วนะโอเคได้เวลาแล้วทุกคน ได้เวลากาชาแล้วเดี๋ยวขอไปแลกก่อนนะฮะ 18,888แล้วกันนะเลขสวยนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมถึงเลขเน็ตเลยแต่โหรู้สึกว่ามันเลขก็สวย แค่นี้ป่ะ โอเคตามนี้แลกไป ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลืออีก 6,000 พออยู่แหละ Kazuha อยากได้ C1 แค่นั้นแหละฮะนะ มาดูว่าเราจะดวงดีหรือเปล่า พอดีเปล่าวะเฮ้ยพอดีเลย พอดีเลย220โลโอ้โหสุดจัดเลย <laughs> กูคำนวณได้ยังไงไม่รู้เลยฮะ ผมคำนวณมั่วได้เฉย ชายชอบชายใจเกเร <laughs>
What the fuck?
แต่มีผมชอบลุงนะลุงเขาแบบดูเข้มมากเลย <laughs> ผมชอบลุงนะฮะ ปาตุยอ่ะ ผมรอเทพน้ำแข็งครับพี่ก็รอเหมือนกันพี่เป็นสายสะสมเทพไปแล้วนะโอเค น้องคีลูกพร้อมแล้วนะลูก
あれ、ドドコどこ？
ดิ หมุนสักรอบอ่ะเพื่อความสิริมงคลของ ID เรานะน้องครี ตอนนี้เราเปิดมานับอันนี้ก่อนนะครับเราสถิติเราเปิดได้เท่าไหร่ ประมาณ11โลครับนะที่เราเปิดไป61โลนะอันนี้รอบเสร็จ70นะไม่รู้จะออกหรือเปล่านะลองดูครับไป อาจจะออกทองหน่อยไม่ทองวะ ถ้าไม่ทองขอ อันนี้แล้วกันเฮโซนะเฮโซกับอะไรนะ โทมะหน่อยนะ ขอเฮโซกับโทมะขอเฮโซกับโทมะ2ตัวเจหนีนี่ผมตันไปแล้วไม่เอาโอ้ได้ดาบสกิลพีเที่ยวว่ะข้าม <laughs> โอ้โหได้ดาบ โอเคก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับไปต่อไปอันนี้ทองแล้วอันนี้ทองแน่ๆทุกคนมาลุ้นกันว่าเราจะหลุดเลนหรือเปล่า <laughs> จะหลุดหรือเปล่า ขออย่าหลุดเลย Kazuha อย่าหลุดเลย มาแล้วทุกคน อย่าหลุดเลย นะ ขอละ เปิดทีละครั้งนี่คือแบบโอ้โหใจคือแบบเต้นเจ้าชัวร์ อย่าหลุดเลยอย่าหลุดเลยถ้าหลุดก็ขอดีลุกนะ โอ้โห <laughs> คือแบบไม่หลุดมา4รอบแล้วขอไม่หลุดอีก5ได้ไหมฮะเฮ้ย ยังไม่ออก เฮ้ย โอ้ลึกลึกลึกจัด8เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้นับ เฮ้ย โอ้โหตกใจ โอ้โหโทมะสัญญาณดีอะสัญญาณดีเพราะว่าผมยังไม่มี เฮ้ย ลึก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 เกินไปละเฮ้ย โอ้ซีซี แม่งเอ้ยหลุดแล้วนะโอเคไม่เป็นไร เรามีเยอะเรามีเยอะได้อยู่ ขอละ Kazuha อย่าหลุดเลยนะทองไหมขอทองหน่อยโอ้โหไม่ทอง มายังไงก็ขอเฮโซหน่อยแล้วกัน ไม่เป็นไรนะเราดองไว้เยอะแต่ขอยา ขอให้ตัวใหม่เยอะหน่อยนะ ตัวเก่ามีเยอะแล้วไม่เอา โอ้โหเจหนิงเฮ้ยโอ้โหเฮโซกูไม่มาเจหนิงกูตันแล้วแม่งเอ้ยชีชีมันพี่พิกเลย <laughs> โอ้โหชีชีมาทุกตู้ไม่ได้ลูกขอทองหน่อยได้ไหมขอทองหน่อย20 โลทองหน่อยได้ไหมโอ้โหไม่ทองวะโอ้โหอะไรวะ ไม่ได้ขอเฮโซหน่อย นะถ้ามีเฮโซก็ได้อยู่ ข้ามไหมโอ้โหอาวุธวะคงไม่ได้เฮโซแล้วล่ะนะ โอ้เจหนิงแม่งเอ้ยเจหนิงมา2ตัวละ เจหนิงจะมาทุกตู้ไม่ได้นะครับ ป่ะ ปิ้ว แม่งเอ้ย บอกแล้ววันพุธมันไม่ดี <laughs> วันพุธมันไม่ดีจริงว่ะ ขอเฮโซหน่อยเฮโซหน่อยเฮโซไม่ใช่อาวุธน่าจะได้อาวุธหรือเปล่าข้าม โอ้โหโทมะโอเคอยู่โอเคอยู่ตัวใหม่นะครับผมยังไม่มี จัดไป เท่าไหร่แล้ววะไม่ได้นับ กดที่เผลอ <laughs> เท่าไหร่แล้ววะกูโปรกดเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะกดไปกูจะไม่ได้ดูประมาณ50ไหม เฮโซมาแล้ว สวยกดต่อไป เรากดทีละโลแล้วกันเผื่อได้ดี60ประมาณ60ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะหรือว่า โอ้ฟุตเดี๋ยวฟุตข้ามเลยกูข้ามเลยโอ้เฮโซ4 2 4 1มาวะจัด ดีถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี มาครับ ทองยัง อีกเท่าไหร่วะเนี่ยอีกประมาณอีก20โลอาจจะออกทอง เฮ้ย โอ้โหอาวุธ ปวดมากทองอันนี้ได้ทองแล้วหรือเปล่าทองทอง Kazuha แล้วล่ะนะขอ มากี่ตัวดูดิ อันนี้การันตีนะครับโอ้เฮโซมาสัญญาณขอ Kazuha 2ตัวได้ไหมจบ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 โอ้ฟิตมาโอ้โหจุดจัด มาแล้วหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ข้าม โอ้ไม่มาวะ Kazuha ได้แล้ว <laughs> วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราก็ได้นะ ขอทองขอทองขอทอง โอ้ม่วง ข้ามเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ เปิดเป็น10โอ้โหเฮโซมาว่ะสัญญาณที่ดีแล้วทุกคน20โลทองหน่อยได้ไหมทองหน่อยทองหน่อยเฮ้ยทองเฮ้ยเฮ้ยทุกคน มา มันมาแล้ว20โลทองเอาวะ เอาแล้วนะฮะ เฮ้ย ขอ Kazuha C1 ขอ Kazuha C1 ขอ Kazuha C1 ขอ Kazuha เฮ้ยโมนา โอ้กูยังไม่มีด้วย โอ้โห เป็นวันที่กูแบบ กูไม่ได้อยากได้โมนานะแต่แบบเสือกมา
เป็นอะไรกัน What the fuck?
ข้าม โอ้เจนอีก2ตัว ผมยังไม่มีอะประเด็นน่ะ โอเคการันตีละถือว่าดีครับดวงผมยังโอเคนะครับคิดดูผมยังเหลือ Kazuha C1 ได้อยู่นะครับสวยเงินเหลือจังหวะนี้จดไปจัดไปเลยชิวๆครับตอนนี้ชิวๆมีทองไหมไม่มี <laughs> เฮโซซีอร่อยวะเนี่ย ข้ามข้ามข้ามโอ้เจหนิงเจหนิงเยอะไปแล้วเจ๊โอ้โหเจเยอะไปแล้วผมขอเปลี่ยนที่นะน้องคีน้องคีไม่ไหววะน้องไม่ไหวนะลูกลูกเปลี่ยนที่เถอะ <coughs> เราข้ามไปอันนี้แล้วกันนะครับ ที่ปราสาทท่านโชกุนแล้วกันนะ วันนี้ วันของโมนาเว้ย <laughs> โมนาแม่งเยอะจัดอะโอ้โหหน้าปลาใส่ <laughs> ไปปลาใส่หน้าปราสาทท่านโชกุนแม่งเลย มา จัดไปครับ ทองได้ไหมทองได้ไหมทองโอ้โหถ้าทองติดนี่คือแบบสุดอะข้ามขอข้ามแล้วกันปุ๊บโอ้โทมะได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ <coughs> ฟิว ไม่ได้เฮโซเฮโซเฮโซหน่อยอันนี้ขอเปิดทีละโลแล้วกันนะครับเผื่อได้เฮโซ2ตัว ดูสิเฮโซเฮโซเฮโซหน่อยเฮโซเฮโซเฮโซ ไม่เอาอาวุธได้เปล่าเฮโซอะเฮโซอยู่ไหน โอ้โหเจ๊ <coughs> ยุนจิน <laughs> ยุนจินมาจากไหนผิดตู้นะลูกมาผิดตู้แล้ว โอ้โห ไม่เป็นไรครับเรายังเหลือทองไหมทองหน่อยทองหน่อยโอ้โห ถ้าทองมาอีกนี่คือแบบลั่น <coughs> ตอนคือแบบตัวละครหลุดตู้เยอะนะผมอะ <laughs> มีทั้งฟิตทั้งอะไรนะทั้งฟิตทั้ง หยุนจินแล้วก็อะไรอะสองตัวอยู่ใช่ไหมน่าจะสองตัวอยู่ มาละเฮโซซีสี่ ข้าม โอ้โห โอเคครับจัดไป ทองทอง อุ้ยทองทอง ขอ Kazuha มัน Kazuha อยู่แล้วดูสิ นั่นไง <laughs> โอเคเปิดต่อครับเผื่อทองมานะผมไม่รู้ตะกี้ผมเปิดเท่าไหร่นะ ประมาณ70หรือเปล่าน่าจะ70พอดีอ่ะมันก็ออกนะครับ <coughs> ทองได้ไหมทองอ่ะทอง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 ไม่ทองนะครับ ข้ามข้ามครับ โอ้โหเจ๊หนิงแล้ว เจ๊หนิงคือแบบไปทั่วเลยนะเจ๊ ทองไหมไม่ทองน่าจะหมดทองแล้วผมว่า มาโทมะสีเท่าไหร่วะไม่ได้ดู <laughs> ก็ถือว่าดวงดีอยู่นะครับทุกคนเพราะว่า เราเปิด20โลแล้วออก อะไรนะออกโมนานะครับก็เลยแบบไม่เครียดเท่าไหร่นะครับ โอ้โหดาบ โคตรเกลือ จัดไป ฟิว มาละ โอ้โหอันนี้ double คู่มาคู่โอเคสุดท้ายแล้วหมดแล้วครับ เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้ผมเปิดเท่าไหร่นะเฮ้ยทองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
ทอง ทองก่อนการันตีแน่ๆผมเหลือ50อ่ะ เจหนิง เดาคุณทุกคนคิดว่าอะไรละทุกคนคิดว่าอะไร คิดว่าเป็นตัวอะไรฮะ วู้ฮู้ ซีสอง ไม่หลุดด้วย บอกเลยสุดจัด พอละพอละเพลงติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอ้โหไม่หลุดด้วยทุกคน วันนี้วันของผมว่ะ พอฮะหมดเพชรพอดี
どこ
ถือว่าประสบความสำเร็จนะเสื้อสีช่วยคุณได้จริงครับผม
こ？
ออกกดผิด สรุปว่าเสื้อสีช่วยคุณได้นะเมื่อคุณถึงคุณจะหลุดเลทไป2รอบแต่คุณก็ยังได้ Kazuha 2 C2 อะ Kazuha C2 ทุกคน มีที่ไหนอะ ตะกี้ผมจำได้มันเหลือ50นะเอาจริงๆอะ50โลอะออก Kazuha ก่อนการันตีด้วยประเด็นอะ มาว่ะ กดไปเลยฮะรับพลัง เกินไปเกินปุยมุ้ยอะทุกคนเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย อ๋อ ไม่คิดว่าจะได้ C2 แล้วจริงๆ แต่เราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นอะไรที่แบบชื่นใจมาก